ผมทายเท่านี้ เดี๋ยวเลขหน้าขอพี่มัดลงD2เอาทีมมาลง เฮ้ยเล่นกระชับมิตรเพื่อสุขภาพอย่างเดียว ไม่เกเร จริง
เดี๋ยวมันน่าจะไข่ตรงนี้ เดี๋ยวพี่รอมัน ครับคู่สุดท้ายประจำสัปดาห์นี้ครับ โนลิมิตครับอยู่ในเสื้อสีแสดครับเจอด้าน แสงหิรัญครับโอ้ต้องบอกว่างานหนักจริงๆครับโนลิมิตวันนี้ เกอร์เปิดขึ้นมาให้บิ๊กครับ โอ้โหจัดชุดใหญ่ลงสนามเลยนะหน้าแสงหิรัญครับทางขวายิงครับลูกนี้ยังได้ทีนึงกิ๊กยิงติดบล็อกครับ ตามไปเก็บอีกครั้งครับด้านบิ๊ก ตรงกลางตัดได้ครับภูมิ หาบอลอยู่ที่บิ๊กครับ ข้ามไปทางขวาให้ฟิล์ม ดูว่าจะไปยังไงโดนประกบอยู่ครับ ได้ครับจ๊อบมาทางซ้ายดีทำชิ่ง 1-2 โอ้สวยครับหลุดไปทางเส้นหลังแปมาตรงกลางโอ้โหทางด้านกิ๊ก ยิงลูกนี้ไม่ผิดหวังจริงครับ โอ้โห ประตูเนี่ยโล่งๆแล้วด้วยครับจังหวะที่เพื่อนให้มานี่ ไม่มีอะไรจะโล่งมากกว่านี้อีกแล้ว มีแค่ตาข่ายเท่านั้นนะตะกี้ สตาร์ทมา7ผู้เล่นเนี่ยต้องบอกว่างานหนักจริงๆนะโนลิมิตวันนี้ เจอหน้าแสงหิรัญนี่ขนผู้เล่นหนุ่มๆลงหมดเลยครับจ๊อบโหมมายังติดทวนเตะสาดตูมเดียวครับ ยังเข้าทางด้านบีมอีกทีครับ ยังไม่ผ่านปิงครับ ไปทางขวาบีม มอนยิงซ้ายลูกนี้ก็ เบาแล้วก็ไม่เข้ากรอบด้วยครับ บอลอยู่ที่บูมดูว่าจะเปิดบอลยังไงเปิดไปข้างหน้าพักอกลง กลายเป็นบิ๊กตามมาเก็บบอลได้อีกแล้วครับแล้วดูกิ๊กนี่โอ้โห ใช้ตัวเนี่ยบังแล้วได้ยิงด้วยครับ เอาแล้วพลิกสวยครับเสือ จะไปโดนจอบโอ้โหลูกนี้บังมิดเลยครับ จังหวะสปีดแต่บอลหนีไปเนี่ยจอบนี่กลับมาแล้วก็บังมิดเลยครับ ทะลุมาบิ๊กกลับแล้วยิงยังติดมือผู้รักษาประตูอยู่ครับ โอ้โหตอนนี้ผ่านมาถึงตรงนี้นี่3 นาทีกว่านี่โอกาสเป็นทางด้านแสงหิรัญเนี่ย 2-3 ครั้งแล้วครับ ดูว่าเสือจะหนียังไงเกอร์ ตามมากบอยู่ครับ บูม เอกเนี่ยตรงกลางเนี่ยเรียกแล้วครับ จอบเปิดชักแม่ลูกนี้ต้องบอกว่าสกัดนี่กลายเป็นสกัดมาเข้าเหลี่ยมทางด้าน โนลิมิตด้วยซ้ำครับ กิ๊ก ข้ามโอ้โหมาตามเสียงเลยครับจ๊อบปาดไปตรงกลางไม่ถึงบิ๊กครับ พุ่งมากลางให้ม่อน ใช้ตัวบังอยู่แล้ว ไปเองลูกนี้ก็ ติดทางด้านจ๊อบอยู่ครับ วันนี้นี่มาในสีเสื้อใหม่เลยทางด้านแสงหิรัญครับสีม่วงสดใสครับ ม่อนดีดออกไปไม่ผ่านครับยังได้อีกครั้งอยู่ที่เสือให้ ไม่ผ่านเช่นเดียวกันครับโอ้โหบอลตอนนี้ พอมาถึงข้างหน้าเนี่ยก็ทำแล้วก็ยังไม่ผ่านกันครับ แล้วผู้ตัดสินเป่าเนี่ยลูกนี้เป็นลูกฟาวล์แล้วก็ ใช่ครับจังหวะบางทีกระทบกระทั่งกันนิดๆหน่อยๆเนี่ยครับก็ยกไม้ยกมือขอโทษกันได้ครับ เล่นกันก็เป็นเพื่อนกันเดี๋ยวรู้จักกันอยู่แล้วครับ ออกไปทางขวาบีม ทำถูกว่าจะทำชิ่งยังไงครับทางด้านกิ๊กบังอยู่ ข้ามมาทางขวาอ้าวได้ด้วยครับจ๊อบแปรขวายังติดบล็อกอยู่ครับโอ้โหตรงนี้ ตรงขวาเนี่ยทางด้านของโนลิมิตตอนนี้ต้องบอกว่า มีปัญหาจริงๆครับการประกบจ๊อบเนี่ยครับ จังหวะเปิดบอลข้ามมาทางด้าน ซ้ายข้ามมาเนี่ยโล่งจริงครับแล้วข้ามอีกแล้วเป็นทางด้านใช้พื้นที่เต็มจริงครับตอนนี้ทางด้านแสงหิรัญครับ บุกฝ่ายเดียวเลยครับตอนนี้บอลอยู่ที่เกอร์ยิงเข้าไปกลางก็ยังติดบล็อกได้อีกครั้งก็เตะก็เตะอยู่ติดอยู่ครับ ได้บนเตะมุมครับ เขี่ยสั้นๆมาแล้วให้บีมเนี่ยกดโอ้เดียวก็ไม่เอาต่อตรงนี้ เสียกระโดดไม่ผ่านครับ แต่อ้อมสวยครับเปงโอ้โหยังเอาครับแล้วไปได้ดูจังหวะหาจังหวะยิงก็ยังเข้ามือผู้รักษาประตูครับ โอ้โหมาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าก็พยายามต่อกรทางด้านแสงหิรัญครับ อาจจะเป็นรองอยู่ครับแต่ก็ถือว่ามาถึงตรงนี้เนี่ยสกอร์เนี่ยแสงหิรัญยังทำไม่ได้ก็ต้องบอกว่าก็ยังทำผลงานได้ดีนะโนลิมิตเก๊ก โอ้โหนี่โดนบังไว้ครับแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ยิง ต้องช่วยกันอย่างนี้ครับโนลิมิตครับ มีกี่คนเนี่ยต้องช่วยครับจังหวะ มาจะล้นไปบ้างขาดไปบ้างอะไรเงี้ยต้องช่วยกันนะ
เท่าไหร่พี่มาร์คเท่าไหร่เขาถาม 1,200ครับ1,200 1,200ครับ เฮ้ยลงมาดิเฮ้ย บอลเลยพี่
แล้วเป็นตั้งแต่จากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับโนลิมิตครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาเก็บบอลแรกไม่ดีครับจังหวะ2เป็นของแสงหิรัญครับ เกอร์โอ้ให้มาลูกนี้กักกันนิดนึงยังได้อยู่ครับมอน บิ๊กตัดโอ้โหถ้ารู้มาจังหวะนี้ยิงโอ้โห ดูครับไปใจเย็นไปหน่อยครับเมื่อสักครู่ครับ แต่มุมทางด้านซ้ายครับของแสงหิรัญเปิดย้อนกลับมามอนโอ้โหมาจับบอลห่างไปนิดหนึ่งเกอร์ยิงสวน แล้วก็โอ้โหไขว้ยิงลูกนี้ตรงกรอบแต่ก็ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับ ให้ตามช่องออกมาทางซ้ายแล้วแม่จะพลิกลูกนี้เจอกับทางด้านเกอร์เอ้าแต่หลบมาได้ครับแล้วยิงทันแลบโอ้โหนี่ต้องบอกว่านี่ครับ1-1นี่ไปได้ครับทางด้านโนลิมิตครับทางด้านซ้ายนี่ 2-3 ครั้งแล้วครับ โอ้ดูว่าตัวต่อตัวนี่ถือว่าความสามารถเฉพาะตัวสามารถเอาชนะกองหลังไปได้ครับอ้าวลงมาอีกแล้วครับยิงคราวนี้ไม่ผ่านจังหวะสุดท้ายบิ๊กครับไปเก็บกลับมาได้ริมเส้นทางซ้ายอารับโต้ขึ้นมาครับแสงหิรัญ จี้เข้าหาครับบิ๊กตัดเข้าในมาทางขวายังไม่มีคนเติมครับรอเพื่อนอยู่แล้วไหลหลังมาจ๊อบเปิดเด้งเด้งยิง โอ้เหลือเชื่อครับแม่จังหวะนี้ super save ครับผู้รักษาประตู โอ้นี่จ่อๆเลยเมื่อสักครู่หลาสองหลาแล้วทางด้านกิ๊กจริงไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับแล้วดู โนลิมิตวันนี้นี่เล่นด้วยหัวจิตหัวใจแล้วครับ โดนบุกกันนำอยู่ถือว่าข้างเดียวเลยครับตอนนี้ นี่ผู้รักษาประตูของทางด้าน แสงหิรัญเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะยังไม่ต้องออกแรงเซฟเท่าไหร่เลยครับ
อย่าเอามือไปเมื่อกี้มือเข้ากล้อง
กลับมาได้มอน ก๊อฟ ให้ตรงกลางมากิ๊กถอนลงต่ำเลยครับเชื่อมบอลตรงกลางแล้วตอนนี้ เกอร์เปลี่ยนแกนออกมาไม่มีใครครับบิ๊กไปผูกเข้าในครับ
เท้าไม่ได้ เมื่อกี้มือชี้เอาไว้
แล้วก็จะมีการเปลี่ยนตัวครับด้านข้างสนามครับตอนนี้ถอดบูมออกครับ มอนเปิดยัดมาอาแล้วครับจะสวนกลับโอ้โหโดลิมิตมาแล้วจี้เข้าหาครับตอนนี้ แย่ที่บอลครับเราเกอร์ขโมยบอลกลับมาแสงหิรัญจะสวนกลับแตะบอลหลบมาหนึ่งหลบมาสองไม่ผ่านครับ มีซ้อนครับเราให้มาวันนี้ปั๊มบอลกัน จ๊อบขโมยบอลกลับมาได้โอ้ให้ไม่ดีครับ เอ้าแล้วไปพักบอลจังหวะนี้ เสือลุยมาไม่ผ่านแล้ว ยิงโอ้โห เบาเกินไปครับ ย้อนกลับมามอน ไหลออกมาจ๊อบ มองเพื่อนทางขวาอยู่เปิดเปลี่ยนแกนมาขวาสุดเกอร์ดันขึ้นสูงแล้วกิ๊กมงชนเกอร์อีกทีนึง ไหลมาบิ๊กจับแลกไม่ดีแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับจ๊อบครับโอ้โหนี่ครับเอาจนได้ครับทางด้านแสงหิรัญดาหน้าบุกเข้าใส่ครับ โอ้เรียกว่าถ้าเป็นมวยนี่ก็ต้องบอกว่าเล่น เปิดหมัดชุดเลยครับ รัวจนได้แต้มครับแม่ต้องบอกอย่างนั้นครับ ทางด้านโนลิมิตเนี่ยเรียกว่าแม่ ว่าแล้วคู่นี้ปิดไม่ทันจริงๆครับจ๊อบนี่วิ่งมา แล้วก็ยิงเข้าไปไม่เหลือครับ1-0ครับขึ้นนำไปแล้วครับแม่ประตูกดล็อกมาจนได้ครับเดี๋ยวต้องดูโนลิมิตครับหลังจากนี้พวกเขาจะเล่นยังไงครับ ถ้าเล่นเหมือนเดิมนี่ตามหลังแค่ประตูเดียวถือว่ายังไม่เสียหายเท่าไหร่ครับ อ้าวยังไม่ออกด้วยแล้วแม่ลูกนี้เสียบอลครับ เปลี่ยนการขึ้นมาทางขวาจับแรกไม่ดีครับบีมเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ เพราะย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเกอร์ไม่รีบแล้วครับตอนนี้ขึ้นนำ1-0ครับแสงหิรัญ ป่าทางขวาครับ บีมขยับอยู่แล้วเปิดลึกลูกมาลูกนี้ไม่ผ่านพี่เอกเก็บกลับมาได้ครับริมเส้นโอ้ล็อกลงสวยมากครับขึ้นมาเองแล้วยังไงครับจังหวะนี้จ่ายบอลย้อนหลังเพื่อนไปเองครับ จ๊อบมอนขอลงมาเชื่อมบอลตรงกลางครับเกอร์ ดันขึ้นสูงครับดูครับเกอร์เปิดยาวมาไม่ผ่านพี่เอกแถวสองม่อนเก็บได้ครับ แสงหิรัญ จ๊อบ ดึงบอลหลบแล้วจะไปทางแคบไม่ได้ครับมาทำบอลหลุดออกข้างไปเองครับ ทุ่มย้อนกลับมาแล้วจังหวะนี้กิ๊กแม่มาจากด้านหลังครับโอ้โหดูว่าไปยืนหลอกอยู่แล้วบิ๊กให้ไม่ผ่านจะสวนกลับ จ่ายลูกนี้ติดบล็อกมอนบิ๊กอีกทีหนึ่งแล้วให้ทางขวากิ๊กหลบมาไม่ได้ครับจังหวะสุดท้ายโอ้โห นิดเดียวครับบอลติดเท้าไปแล้วแต่ว่า มีแย่ไว้นิดหนึ่งครับผู้เล่นของทางด้านโนลิมิตครับมาก็เรียกว่าบอลสุดท้ายนี่กลายเป็นว่าไปโดนกิ๊กออกหลังไปครับต่างเตะเอาลงไปเตะชนจังหวะนี้ ดูครับจังหวะสองจริงๆใช้มือรับได้ครับไปกระดองผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามมาแล้วครับ โอ้ให้ลูกนี้เกอร์ดักบอลสวยครับเก็บกลับมาบิม เซตกันใหม่เลยครับที่ผู้เสาตูครับแสงหิรัญ ก็นี่ครับขอบอลเลยครับเกอร์ ก็เรียกว่า น้ำ1-0เนี่ยพวกเขาไม่มีกั๊กอยู่แล้วแต่หน้าแสงหิรัญนี่เป็นสไตล์พวกเขานี่บุกกันหนักครับ จ๊อบจะโยกหลบไม่ผ่านครับแล้วดักกลับมาได้ แล้วก็เปิดไม่ผ่านเหมือนกันครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ไม่ได้ครับทางด้านโนลิมิตครับเราต้องดูว่าต้องเล่นเกมรับให้เร็วด้วยครับเจอกับแสงรันครับ บอลนี่บุกทีมมาเป็นชุดเหมือนกันครับทางด้านแสงรัน ย้อนกลับมาบิ๊กให้มาไม่ผ่านครับโลไปทิ้งเอาแล้วแถวสองม่อน ไหลมากิ๊ก ดีดอีกทีพี่ม่อนยิงแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับ ไม่ตามตัวผู้เล่นครับกองหลังของทางด้านโนลิมิตครับมัวแต่ไปมองคนที่ครองบอลอยู่ครับนี่ครับ สไตล์ของทางด้านแสงหิรัญครับบอลเท้าสู่เท้าแล้วการเคลื่อนที่ที่ต้องบอกว่าอันตรายครับ คนที่ไม่มีบอลนี่แม่เคลื่อนที่ไปในตำแหน่งที่ได้เปรียบครับแล้วก็ จบสกอร์จนได้ครับเป็นพี่ม่อนครับ เปลี่ยนตัว2คนรวดครับทางด้านโนลิมิตครับตอนนี้แก้เกมแล้วครับ ส่งทางด้านบูมกับเสือลงมาครับ
มันยังไม่แม่น
กิ๊ก ล็อกหลบสวยครับซ้ายมีขวามีให้ทางซ้ายครับบิ๊กล็อกอีกทีหนึ่งดูครับดึงจังหวะแล้วดีดปั่นซ้าย ยิงอีกทีหนึ่งก็ไม่ได้ครับแม่นี่บิ๊กกันรอจังหวะใจเย็นไปหน่อยครับอ้าวเราให้ไม่ดีครับ ไปทิ้งออกมาเจอดูลงมาสวยครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ โอ้โหแล้วเปิดลูกนี้แม่เกือบไม่ผ่านครับ มอนกลับมาตั้งกันใหม่ครับขอบคุณมากด้วยครับที่ไปเก็บบอลด้วยครับข้างสนามครับ กลับมาตั้งกันใหม่อาร์ม เปิดทิ้งยาวขึ้นมาแหมย้อนหลังเพื่อนไปหน่อยครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายครับสำหรับโนลิมิตครับ ทุ่มยัดเข้ามาจังหวะนี้ อ้าวแล้วไปขาดขากันนิดนึงครับแม่ เอาไปแล้วครับโล เป็นฟรีคิกในแดนตัวเองครับ ปล่อยให้ชวนครับเปิดยัดมาลูกนี้แหมขึ้นไม่ถึงครับพี่บ๊อบ เปลี่ยนลูกบอลนิดนึงครับ เกอร์ บอล ยาวเราทิ้งมาบิ๊กเก็บลงดูครับ จังหวะบอลมาแรงๆมันก็ดูดเท้าแล้วก็ดูดบอลลงมานิ่มครับหลายๆจังหวะครับ เป็นลูกทุ่มครับทางด้านขวาของโนลิมิตครับ ถูกยัดเข้ามาอ้าวแล้วไม่ถึงครับตอนนี้ดักกลับมา บีมจ็อบกลับไปตั้งกันใหม่ครับเกอร์ มอน ให้ทะลุมาตรงกลางบิ๊กกิ๊กจ่ายไม่ผ่านจังหวะสองยังเป็นของแสงรันครับบิ๊กไปเก็บกลับมา ขาสั้นๆครับจ๊อบ เกอร์ เปิดปั่นไซก้อยมาสวยครับบิ๊กเก็บโอ้เอ้าแล้วไปปล่อยให้เพื่อนลูกนี้ไม่ได้ครับยิงอีกทีหนึ่งก็โอ้โหแล้วแม่บอลน้ำหนักไม่ค่อยแรงแต่ว่าก็ทิศทางสมบูรณ์แบบครับยังบังคับทิศทางให้มันตรงกรอบได้ครับบีม ไปเข้าไปดาบสามก็ต้องหมดอย่างนั้นก่อนหน้านี้ยิงซ้ำมารอบก็ไม่ได้ครับ นาทีสุดท้ายแล้วครับก่อนเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับตอนนี้ เรียกว่าในครึ่งเวลาแรกเนี่ยโอกาสจังหวะบอลหยุดบอลนิ่งเนี่ยแทบจะไม่มีเลยครับดูครับ เล่นกันเต็มพื้นที่ครับตอนนั้นแสงรัน เกอร์กลับมาตั้งกันใหม่ครับจ๊อบ เกอร์ มอนดีดมากิ๊ก กลับมาตั้งกันใหม่ครับจ๊อบ แล้วผู้ตัดสินก็เป่า